คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำ
ฮัลโหลเยอะๆมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Diamond หกเก้า เว็บนี้เว็บดีเว็บดังกับค่ายนี้เลย PG เกมใน Way of the Qilin วันนี้มาพร้อมกับ bet เอ๊ะมาพร้อมกับเครดิตที่เกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ <laughs> มากันเยอะมากทีเดียวนะไปที่ bet แปดสิบ บาทพร้อมกับซื้อ free spin กันเลยเพื่อความสนุกสนานเริ่มต้นกันมาเปิดหัว ซื้อ free spin มาที่ หกพัน บาทกับ bet แปดสิบ บาทนะมาลุ้นกันสิว่าจะได้อะไรกับเกมเกมนี้ Way of the Qilin โอ้ก็มาได้สวยนะครับ free spin บวกหนึ่งบวกสามบวกสามเป็นสิบสองคูณสองมาโอเคถือว่าได้พื้นฐานเริ่มต้นมาได้สวย ดอกนี้เข้ามาเกมแรกไม่ได้อะไรเกลือไปฟรีฟรี สอง เอ เข้ามา คูณเพิ่มมาเป็นคูณสามสิบเข้ามาอีกคูณเพิ่มมาเป็นคูณห้า ลายต่อเนื่องไว้ไม่มีต่อก็ไปในครั้งที่สาม A เข้ามาอีก J เข้ามาด้วยครับมาร้อยแปดสิบ อ่าขึ้นไปคูณเจ็ดกันแล้วนะฮะอือซื้อไป หกพัน ตอนนี้ได้มาแค่สองร้อยโอ้ยมาได้สวย มา K มา Y มาอย่างนี้ Y เข้ามาสิ สิบ K A โอ้หน้าเต็ม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โอ้โหมาต่อ A กับ K อีก หนึ่งพัน กับอีกสี่สิบ บาทโอ้สวยดอกนี้ โอ้คอมโบนี้จัดหนักจัดเต็ม สี่พันสี่ร้อยห้าสิบสอง ไปต่อกันไปอีกกับอีกเจ็ด free spin ที่เหลือครับโอ้โหเข้ามาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทโอ้ โหสิช่องสามไม่มา ไม่มาตามนัด ต่อกันไปต่อกันไปต่อกันไป มาสวยนะมาสวยมาดีนะนะสำหรับ Way of the Qilin ในการซื้อ free spin ตอนนี้ขึ้นไปคูณสิบเจ็ดกันแล้ว โอ้ คูณสิบเก้านะฮะดอกนี้เข้ามาเหลืออีกห้า free spin ใส่มา เกลือไปหนึ่งอ๋อแต่บวกเพิ่มไหมหนึ่งโอเคถือว่าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าชาวเหนือกันไปมาเจเข้ามาสองร้อยยี่สิบแปดบาท Q มีไหมไม่มีมีแต่ K Q ไม่เข้าเข้าแต่ K อีกสองครั้งสุดท้ายมาสองครั้งมา ใส่เข้ามาโอ้โหตอนนี้ก็ได้ไป หกพันห้าร้อย นะซื้อ หกพัน ได้ไป หกพันห้าร้อย โอ้จบแม่ทำท่าจะมาดีจบไปที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทได้กำไรมาห้าร้อยบาทอ๋อก็ดีนะก็ดีนะได้กำไรมาห้าร้อยบาทเราจะไปทางไหนต่อกันดีอ่ะ จะเอาอย่างไรต่อดีฮะช่วยผมคิดหน่อย <laughs> จะซื้อเพิ่ม bet ไหม เพิ่ม bet เป็นร้อยแล้วซื้อ free spin เลยเหรอ อื มันจะเข้าไหมกลัวไม่เข้าอ่ะเป็นสองร้อยแล้วก็ เอายังไงดี สองร้อยแล้วไป auto แล้วกัน auto ไป auto ไปก่อนดูไปก่อนกับโหมดเทอร์โบนะ auto เทอร์โบนะโอ้มาสวยดิ มาสวยโอ้โหมาเต็มหน้าดิสามร้อยโอ้โหนี่จบไปเก้าร้อยแปดสิบ ดูก่อนนะดูก่อนสักระยะนะเพราะว่าผมคิดว่ามันซื้อ free spin แล้วมันเข้าไปแล้วไงกลัวว่าซื้ออีกมันจะไม่เข้าไงแต่เรามาคั่นด้วย โหมด ปกติธรรมดาในการปั่น auto ไปก่อนนะ โหแต่ตอนนี้ จะยี่สิบหมุนแล้วลงมาเหลือแปดพันแล้วโอ้ใส่มาได้พันสองแปดสิบติดเข้ามาอีกยี่สิบบาท โอ้ bet สองร้อยได้มายี่สิบอืมรวมเป็นพันสี่ก็ยังอยู่ยังอยู่ ยังห่างต้นทุนนิดหน่อย อืมขั้นกลางไว้ก่อนนะขั้นไว้ก่อนนะขั้นเวลาไว้ก่อนนะ โอ้โหมาก็มาดีนะ รายรางวัลก็เข้าดีเพราะว่ามัน bet สองร้อยไง bet สองร้อยอย่างน้อยๆมันต้อง วาย มาเต็มหน้าอย่างนี้พันเก้าโอ้โห A มาต่อ Y มาสองช่องสี่สองโอ้โหมาเก้าร้อยยี่สิบรวมเป็นสามพันหกร้อยหกสิบโอ้โหขึ้นมาหมื่นหนึ่งเออมาดีนะมาดีนะครับอืมไม่เสียแรงที่มาส่วนของ auto นะ โอ้เมื่อกี้ว่าจะไปซื้อ free spin แล้ว ดูกันไปดูกันไปนะสล็อตมันต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไปผลีผลามนะอย่าเพิ่งไปให้ใจมันมากนะอืม แต่ถ้าใครได้กำไรขนาดนี้นี่จะเลิกก็ได้นะแต่ผมมาเกือบหมื่นแล้วไงกำไรมันได้ไปนิดเดียวสองพันผมเลย ไปต่อแล้วกันอืมเริ่มไม่ดีแล้วผมว่าเริ่มท่าไม่ดีแล้ว ผมหยุดก่อนแล้วกัน <laughs> ท่ามันไม่ดี หยุดก่อนแล้วกันนะโอเคหยุดเท่านี้ก็เหลือแปดพันห้าร้อยแล้ว หมดไปพันห้าแล้ว ซื้อ free spin เลย bet หนึ่งร้อยบาทซื้อ free spin กันไปที่เจ็ดพันห้ามาดู free spin นี้เป็นอย่างไรมาดูมาดูมาดู จะอยู่หรือจะไปเหลือพันเดียวแหละ <laughs> โอ้หมุนเจ็ดครั้งด้วยแต่คูณสามอ้าว ลองดูดิหมุนน้อยแต่คูณเยอะโอ้ยมาถ้ามันเข้าลายมาอย่างนี้มันจะได้คูณไปเรื่อยๆไง โอ้ต่อไปก็คูณเจ็ดเข้าอีกไหมมาดิต่อไปก็คูณสิบ ขอตัวคูณก่อนขอตัวคูณก่อนอือหือเคคิวช่องสามไม่มานะ ขอตัวคูณก่อนดีมากเยี่ยมสองร้อยเข้ามาคูณสิบสามแล้ว free spin เข้ามาเพิ่มอีกเป็นหกครั้ง โอ้โหลายก็เข้า free spin ก็มาแต่เข้ามาแล้วมันก็เอาคืนไปนะโอ้โหเข้ามาให้เพื่อ โอ้ซื้อไปเจ็ดแปดห้าตอนนี้ได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเองนะโอ้ตายตายตาย อ๋อมาสิบเข้ามาสามร้อยเก้าสิบเคมาไหมแถวกลาง ไม่มาโหก็จะเอา K มา Q ก็จะเอา Q มา K โอ้เต็มหน้าอย่างนี้คูณสิบหกก็ไปพันเก้ายี่สิบพร้อมกับบวกหนึ่ง free spin K มาเออมันต้องอย่างนี้ดิหกพันแปดสิบ โอ้ตีมาแล้วตีมาแล้วโอ้ combo นี้จบไปแปดพันถ้วนๆนะ พร้อมกับบวกมาอีกหนึ่ง free spin เยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยอดมะพร้าวแก้วนะโอ้มาต่อ free spin สุดท้ายอือหือยังมาบวกเพิ่มอีกหนึ่ง free spin โอเคยังได้ลุ้นกันต่อ จะว่าวไม่ไม่ว่าวไม่เกลือที่เข้ามาดีเจ็ดสิบคูณยี่สิบสองพันห้าสี่สิบ K มาต่ออีกหนึ่งร้อยคูณกับยี่สิบห้าเป็นสองพันห้า โอ้โห combo นี้จบไปสี่พันสี่สิบบาท รวมๆแล้วมีเสน่ห์นะจบไปที่หนึ่งพันหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทโอ้โหซื้อไปเจ็ดพันห้าโอ้กำไรขึ้นมานะกำไรขึ้นมาโอ้ โอ้กำไรขึ้นมาเยอะแล้ว ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งลด bet ลงไปสี่สิบลองดูลองดูถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรไงถ้าไม่เข้าผมก็ได้กำไรมาแล้วพันสองผมจบแค่นี้พอนะผมมา เครดิตที่เก้าพันเก้านะตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็ได้กำไรนะ ถือถือว่าซื้ออันนี้ เพื่อที่จะลุ้นดูแล้วกันมันจะเข้าอีกไหมเข้าอีกก็เป็นกำไรขึ้นอีกไงแต่ถ้าไม่เข้าก็พอแค่นั้นเอากำไรแค่นั้นแล้วกันเนาะนะสล็อตก็จะประมาณนี้นะครับอืม คูณสองนะ อันนี้มาคูณสองนะขึ้นมาเป็นคูณเจ็ดแล้วมันจะเพิ่มมาทีละสองไง คูณเจ็ดเข้ามา K เข้ามาอีกสองร้อยยี่สิบสี่สิบมาไหมอืมสิบไม่มาแต่ free spin เข้ามา มันจะดีมากเลยนะถ้าเกิดว่า free spin เข้าด้วยและสิบเข้าด้วยไง โอ้โหโลภมาก โอเคช่องสองไม่มีนะสิบช่องสองก็ไม่มีแต่มี free spin เออก็แปลกนะ สิบเข้ามาอย่างนี้คูณเก้าเข้าไปห้าสิบสี่เบาๆ ต่อไปคูณสิบเอ็ดกันแล้วนะ คูณสิบเอ็ดกันแล้วนะกับอีกเจ็ด free spin โอ้โห free spin เข้ามาสอง เออแจ๋วได้อย่างนี้แจ๋ว อือหือเข้ามาสอง เกลือไปสองเข้ามาเพื่อ โอ้โห เคมาพร้อมกับ free spin สิบไหมล่ะ คิว คิวกับผมนี่รู้สึกว่า รอบนี้นี่มันจะมีปัญหากับผมมากเลย <laughs> เอมาเต็มหน้าครับโอ้โหหมื่นแปดเจ็ดร้อยยี่สิบโหต่อกับเคอีกโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหกำลังหัวเสียกับคิวโอ้โหเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอเอโอ้โห combo นี้จบไปหมื่นเก้า โอ้โห นี่ขนาด bet สี่สิบนะลูกนี้ไม่เปลี่ยน bet อ่ะโอ้โห แต่ใครอย่างว่านะใครจะไปรู้ <laughs> ถ้าจะรู้ว่าจะเข้างี้ผม bet ร้อยไปแล้วโอ้โห bet ร้อยนี่ขนาด bet สี่สิบยังหมื่นเก้านะถ้า bet ร้อยนี่มันต้องไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นนะ โอ้โหคิดไปถึงนู่นแล้วนะ โอ้ตอนนี้กำไรขึ้นมาท่วมท้นแล้วนะจากเครดิตเริ่มต้นเก้าพันเก้านะตอนนี้สามหมื่นกว่าแล้วโอ้โห เกินที่ใจจะคิดไปนะโอ้โห หลังจากนี้จะเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ free spin เข้ามาเพื่อผมว่าเป็นฟรีเกลืออะเข้ามาเนี่ย เป็นไง เอ้าไม่เกลือเว้ยดูถูกมันไม่ได้ดูถูกมันไม่ได้มันมามันมา โอ้ดูถูกปุ๊บมาปั๊บเลยนะอืมรอบต่อไปอะเกือบละ รอบนี้จะถูกเกลือจริง ว่าไหมอือหือวายมาช่องสองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฟรีเกลือก็เข้ามาให้อีก มาให้อีกฟรีเกลือมาอีกอือหือ ผมรู้แล้วแหละว่าคุณไม่ให้ผมอยู่แล้วโถให้มาเยอะขนาดนี้นะ ให้มารอบนี้จัดไป สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาท โอเค ก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะผมว่านะเพราะมันก็ขึ้นมา สามหมื่นสองพัน กับอีกเก้าร้อยแล้วโอ้โหจากเครดิตเริ่มต้นแค่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับนะฝากไว้ด้วยนี่กับเว็บนี้นะ เว็บดีเว็บดังนะครับ Diamond หกเก้า ฝากไปด้วยนะครับเอาอกเอาใจนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมี โปรโมชั่นดีๆมาให้เล่นกันนะครับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย